อร่อยเลิศค่ะ
อร่อยเลิศกับคุณหรีดวันนี้ มากันที่ Talay Ari ซอยอารีย์หนึ่งจอดรถสบายหายห่วง ที่อาคารปิยวรรณที่นี่เป็นร้านอาหารทะเลสดๆ สไตล์โฮมเมด cooking เริ่มกันที่ปลากระพงทอดราดน้ำปลากระพงเลี้ยงไซส์ใหญ่ ทอดกรอบมาก ฟูสุดๆ ราดด้วยน้ำปลาสูตรเฉพาะ แกงเนื้อปูใบชะพลูโขลกเครื่องแกงเอง พร้อมเนื้อปูก้อนใหญ่ๆ เต็มปากเต็มคำทานกับหมี่พันนุ่มๆ ข้าวผัด Talay Ari เครื่องทะเล กุ้งปูหอยหมึกผัดกับซอสต้มยำ ครบเครื่องครบรสข้าวปูกุ้งพริกขี้หนูสวนไข่ข้น ปูกุ้งจัมโบ้ผัดพริกขี้หนูสวนสด ทานกับไข่นุ่มๆ ตัดกับความเผ็ดได้อย่างลงตัว ยังมีโปรโมชั่นกุ้งเผาหนึ่งแถมสี่อีกด้วย จะแถมยังไงเลิศขนาดไหนตามคุณหรีดไปเลยครับ
อร่อยเลิศกับคุณหรีดวันนี้นะคะเป็นการยกทะเลมาที่ Talay Ari ทะเลสดๆและราคาสบายๆร้านนี้ชื่อว่า Talay Ari หรีดก็อยู่กับเจ้าของร้านนะคะคุณพักคณิตพลายานนท์คุณบิ๊กขาสวัสดีจ้า เรามาคุยกับคุณบิ๊กกันดีกว่าว่า Talay Ari ของเขานั้นมีความภูมิใจนำเสนอเมนูอะไรคะ
เมนูแรกเลยนะครับก็จะเป็นปลากระพงทอดราดน้ำปลาปลากระพงคัดไซส์พิเศษตัวหนึ่งแบบหนึ่งกิโลเลยแล้วก็ทอดเนื้อข้างนอกกรอบนุ่มข้างในแล้วก็ราดด้วยซอสน้ำปลาที่เราปรุงพิเศษทานคู่กับน้ำจิ้มซีฟู้ดพริกเขียวตำนะครับ
ค่ะ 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 ไปเมนูที่สองค่ะ
เป็นแกงเนื้อปูใบชะพลูนะครับแล้วก็มีหมี่พันตัวพริกแกงเนี่ยเราคั่วเองโขลกเองนะครับที่พิเศษคือเนื้อปูเนี่ยเป็นปูก้อนล้วนๆเลยนะครับใบชะพลูเนี่ยเป็นใบชะพลูสดทานคู่กับเส้นหมี่พัน
ค่ะ อืม อืม อ่า ไปเมนูที่สามกันบ้าง
จะเป็นข้าวผัดทะเลอารีนะครับพิเศษตรงที่เราจัดเครื่องซีฟู้ดเนี่ยเต็มเลยผัดกับซอสทะเลอารีจะรสชาติเหมือนต้มยำจะมีความหอมครบเครื่อง
อ้าวไปเมนูสุดท้ายสิคะ
เป็นข้าวปูกุ้งพริกขี้หนูสวนไข่ข้นนะครับความพิเศษคือเนื้อปูเนี่ยเป็นก้อนล้วนๆเลยกุ้งเนี่ยเราใช้เป็นกุ้งแชบ๊วยตัวใหญ่ผัดคู่กับพริกขี้หนูสวนทานคู่กับไข่ข้นปรุงพิเศษทานกับข้าวเนี่ยก็จะลงตัว
อืม โปรโมชั่นพิเศษยังไงจ๊ะ
โปรโมชั่นพิเศษกุ้งเผาหนึ่งกิโลนะครับเราแถมฟรีอีกสี่ในราคาพิเศษเลยคือหกร้อยหกสิบเท่านั้น
หนึ่งกิโลแถมสี่ตัวไม่มาวันนี้จะมาวันไหนจ๊ะนี้หลีต้องขอการันตีความอร่อยเด่นเป็นพิเศษเริ่มกันตั้งแต่เมนูปลากระพงทอดราดน้ำปลา แกงเนื้อปูใบชะพลูทานคู่กับหมี่พันให้ Talay Ari เป็นอร่อยเลิศค่ะ
ชักอยากจะลิ้มลองความอร่อยกันแล้วใช่ไหมล่ะครับ เชิญมาได้ที่ร้าน Talay Ari ตั้งอยู่ที่ถนนพหลโยธิน ซอยอารีย์หนึ่งเข้าซอยหนึ่งร้อยเมตร ร้านอยู่ซ้ายมือ จอดรถอาคารปิยวรรณครับ อาหารรสชาติอร่อย สดสะอาด ได้มาตรฐานของคุณหรีดและพิพันธ์แบบนี้ ก็ได้รับการการันตีจากคุณหรีดไปเลยครับ โปรแรงอร่อยเลิศกับ เอ ไอ เอส
อร่อยเลิศกับคุณหรีดและ เอ ไอ เอส จะมามอบสิทธิพิเศษให้กับคุณลูกค้าที่ร้าน Talay Ari มีสิทธิพิเศษอะไรอะไร ให้กับคุณลูกค้า เอ ไอ เอส บ้างจ๊ะ
สำหรับลูกค้า เอ เอส นะครับปลากระพงทอดราดน้ำปลาปกติ สี่ร้อยหกสิบ บาท พิเศษไปเลยครับ สามร้อยเก้าสิบเก้า บาท ต่อที่สองเนี่ยได้รับส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อชำระเป็นเงินสด
ค่ะ
แล้วก็ ห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อชำระเป็นบัตรเครดิต ตั้งแต่วันนี้นะครับจนถึง สามสิบเอ็ด มีนา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
คุ้มมากๆเลยค่ะ แล้วเรากลับมาพบกันใหม่นะคะ ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา แปดนาฬิกายี่สิบนาทีช่อง สาม กด สามสิบสาม ลาไปก่อน สวัสดีนะคะ อร่อยเลิศกับผลิตลี่เมจืออีติ้งเย่าผิงฉังต้องกินค่ะ